ปวดตามข้อตามนิ้วตามอะไรชาอะไรพวก
เลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย ปวดมาก ปวดจนโล่งให้
ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ย ปวดหมดเลยปวดลงปวดลง จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยแล้วเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ไม่ดีนะ กินทีเดียวก็ฉันก็ไม่ต่างแล้วอ่ะ จริงไหม
นะคะ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า
สลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลนะเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่าเออ
แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ
ค่าคุ้มราคา
มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้บนนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่าทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัว แม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัว แต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ใช่ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉันฉัน
ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผล พอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ย
ใช่
ทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่อง ถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อ่า
อย่าไปฟังคนอื่น
ค่ะ ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อ ขอให้พิสูจน์
จ้ะ